เว้ยพุ่นพี่น้อง
อันนี้ ดำหลายจนบ่เห็น อุ้ย
ขาหนึ่ง
ไงวะ
นี่
โอ้หัวนี่ไอ้กอบอัน <laughs> เคี้ยหลุด
จักจังได
พี่
คุณนะ
อ๋อ
เก็บเอา
มาแม่
พี่น้อง เบิ่งครับผม
เลือกเอา
แม่นปื๊ดพุ่นเด้อพี่น้องพุ่น
บ่อยาก
ขาวๆแม่นเบิดเลยพุ่น
โอ้ย
พุ่น แม่น
นี่จังหน่อย นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้มาเจอกันกับช่อง
บ่าวก๊อฟสาวเปียวก็ดีคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้ก็พาเลาะคือเก่าครับผมเลาะหาเห็ดมาเบิ่งเห็ดปวกเด้อพี่น้อง
ในป่าอย่างนะพี่น้อง
แม่นครับผมเขาเจ้าซา
ได้ยินข่าว
แม่นครับผม
เห็นไทบ้านเพิ่นเก็บออกไปหลายคนแล้วพี่น้อง
แม่นครับผมผู้ละกระต้าสองกระต้าพุ่นเด้อครับผมเอ้า
แม่ค่ะเขาเลยมาหล่อเบิ่งเนาะ
แม่นครับผมจังไดก็ไปลุ้นน้ำกันเด้อครับผมมาเบิ่งครับผม
หมู่แรกแหกหมาแล้วนี่พี่น้อง
หมู่แรก
ย่างเข้ามากับ
นี่ครับผมโอ้เห็ดปวกจิกเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นนะ
เขาเจ้าบ่เห็นหน่อยเนาะ
พุ่นนะ
นี่
หาลางคนก็มาไต่เด้อครับผม
สาวเปียวบ่ไต่หรอกค่ะ
งามงาม แม่น
ยามมื้อคืนบ่เห็น
เอาเก็บเลยพี่น้อง
จิ้มมาด้วย
จิ้มเอาจิ้มเอาเด้อครับผมพุ่นน่ะ โอ้
ขายาวอาดลาดดิครับ บางอันก็หัก
ออกแต่ตอนไหนบุ
ออกได้ตอนใดบุพี่น้อง
บ่ได้มาจ้าเถื่อ
ป้าขาแม่ ยาวเลยก็ เห็นเขาเจ้าเก็บจังมา
แม่นครับผม แกงหวานหวานเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ป้าขายาวเลยก็
พี่มาอีกเขา
จักมุง ยาวอาดลาด
แม่นครับผมโอ้ยอยากไปหาต้นหมกนัดเด้อพี่น้องเด้อ
หัว งามบ่ อุ้ยขาปวกจิก
นี่ครับผม บ่ได้ขึ้นดอยเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นค่ะ
ฟ้าเป็นสีครึมๆเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึมอยู่นี่เนาะ สิตกก็บ่ตก
โอ้จีหน่อยเพิ่น
โอ้ยยุงก็หลาย
ขอนใหม่ ไปเงา เงาอาดหลาดขาผมดึงเอาโลดนี่ เก็บง่ายอยู่เนาะเพิ่นเกิดจากอันใบยางเด้อพี่น้อง นั่นอีกสองดอกไอ้กอบละจังอ้อมมาพี่เด้อ ทางพี่งามงาม
โอ้ดกเอาก็ได้พี่น้องว่ามันดกกา
ไป มาพี่ไอ้อ้อมมาพี่ งามครับ
เป็นจูบเป็นจูบเลยครับผม
ในป่าบักงับ นี่ค่ะ
อ๋อสวยๆครับผม
หมู่แหลกแหกมาเท่าเนาะอ้าย
โอ้ มาครับผม
ไอ้ก๊อฟ
มาเอาเลยเอาเก็บเอา
ตะปุตะปิอยู่
งั้นครับผมดอกงามแข็งหวานหวานเด้อพี่น้องเด้อ เอานี่
ปิตะหวานเถอะเนาะ
งั้นครับผมหวานแท้ได้สาวเปียว
เห็ดปวก ปวกหยัง
ปวกจิกพี่น้อง
บ่
หวานแข็งหวานหวานเด้อ
ถ้าเชื่อว่าปวกตาบเนาะ
บ่แม่น
พุ่นน่ะ
เบิ่ง ตูมเบิ่งพี่น้อง
น้อยๆก็เอาลวดเถอะ พุ่นกกขายังใหญ่ โอ้ยยุงกะหลายเสียง โอ้ย ตะปุตะปิ โอ้ยก็เบิ่ง
โอ้เสียหน่อยๆบ่
อันน้อยๆเพิ่นแน่
เอ้าก็ซุ่มใหญ่น่ะ
เนาะ ซุ้มใหญ่เด้อจ้ะอันน้อยปล่อยเพิ่น ใหญ่ไปหนา มือใหม่จังมาเอาเนาะ นี่ นี่ มาพี่
คันบ่คานล่างก็เจ็บเอาเด้อ
ซาวน้ำข้าวเดียว
เอาผมต้มน้ำร้อนเนาะ
แม่นจ้ะ
ลวกเลยเนาะ
ลวกเลยเหมือนเห็ดเผิ่งเฮาเลยพี่น้อง
แม่นครับผม มือลูบลูบลูบโอ้ยข้าวเดียวพี่น้อง
แต่ก็ก่อนสิเอาไปอันน้ำร้อนก็ ขูดออกจักหน่อยในเด้อจ้าขูดขี้หินขูดขี้ดิน
มาครับผม
มาไอ้ก็พี่
นี่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยเหยียบ
โอ้เหยียบเหยียบ้
โอ
ขอล่องเตอะ
ย
กะหมานจังซี่เด้แม่นเนาะ <laughs> มื้อวานนี่ก็ไปจิ้มเอาอยู่เหงาไม้หมู่นึง มา ซุ่มบาง
บานเด้อพี่น้องเด้อ
เก็บเอาเก็บเอาเนาะ โอ้ยนี่ไอ้ก็ แมงกินขาเพิ่นกับพ่อ นี่ ดอกน้อยๆก็ยังอยากบานน้ำมูอยู่ ก็บ่ใหญ่จักหน่อยก็เนาะจังบาน มาพี่ สองตุ่ม บักงาม
เอานี่บ่เกือบเหยียบ
คนบ่เห็นเพิ่นกำลังเป็นจุ่มไอ้ก็
มาพี่น้องพุ่น ป้าดเงาเงาไปพุ่นเลยเด้อพี่น้องเด้อ
มา มันหมด
ใส่ก่อน
เอานี่
แม่นบ่บ่เหยียบแท้นะ
บ่เหยียบ
มั่นใจ
แม่นจ้ะ สกอเพิ่นแม่มึง อุ้ย บรรยากาศยุง
แม่นครับผม
วีวีอยู่ อุ้ย
ป๊าดขานี่ไหม
ไงวะ
นี่
โอ้หัวนี่ไอ้กอบอัน <laughs> เคี้ยหลุด เอาไปก่อน นี่ ขายางยาวอ่ะ ดอกหน่อยเอาไว้ซะอ้าย เอาเพิ่นใหญ่พุ่น ไปเอาพุ่นเฮา มาพี่เด้อ สกอร์เพิ่นไหม เฮ้ย นี่บ่
แม่น ใหญ่เลยพี่น้อง บ่เห็นเด้
กำลังเหยียบแม่นเหยียบตัวเมื่อกี้ อุ้ย โอ้ย ยุงไอ้กบ
จัก ครับผม เห็นแน่บ่เห็นแน่แหละ จักจังได๋
พี่
พูดนะ
อ๋อ
เก็บเอา
ป๊าด กกขา อ่อนซ้อน ค่ะ ยังยาวค่ะ พุ่น ยาวแท้ขาพุ่น มือมันกำลังตุบปุกติปิ มือนี่หลายเติบเลยเนาะ
แม่นครับผม ได้แกงใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ
สวยๆ เลยค่ะ
ไปครับผม
ป้า มา บรรยากาศฝนลิ้นเลยครับ
แม่นครับผม อู้ย ดูดิ ดูดิ พี่น้อง
อยากเอาเนี่ยอยู่เด้อฝนลิ้น
แม่นครับผม
กกขาเพิ่นเนี่ยก็ หมู่นี่ พี่เด้อ
พี่น้องเบิ่ง
น้อง อุ้ย เจ็บ อุ้ย ขายาวๆ ปาดเอาอย่างเดียว เนี่ยพี่น้อง อุ้ย พุ่น ตอกจนหัก
ไป นี่ดิ
เอ๊ะ
นี่ดิ
เกิดอยู่เหงาไหมเนาะ ก็บ่เห็นเด้อจ้า มืดหลาย
เนี่ยครับผม ฝนริน
ฝนรินในป่ายาง พี่ก็
โอ้ ตะปุ มีแต่
ตะปิอยู่
งามงาม
โอ้ย เหยียบมันเหยียบ
นั่น นั่น พุ่นขึ้นไปพุ่นพี่น้อง
โอ้ย อันนี้ดำหลายจนบ่เห็น อุ้ย เนี่ย สองดอก เด้อ
นี่ครับผม บ่เห็น
นี่แม่พี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยว บ่กอบ พี่ แม่ พุ่น ดอกได้มูลก็บ่ต้องเอาน้อยเนาะ มึงดอกนี่เนี่ย เปิดถือเพื่อนที่พี่น้อง อุ้ยขาบักยาวไอ้กอบ มาเอาดอกตูมมานี่ โอ้ย จูมหยังกับไม่ใหญ่แทน หัวดำ
เขียนย่างหวานพี่น้อง โอ้ย
เหยียบ
ว่าแล้วตัว
บ่เห็นเนาะ เนี่ย แต่เสียดายแท้ไอ้ก๊อบ เห็นบ่นี่ <laughs> กระดำข้างแข้งมืด
ฟ้าครึ้มพี่น้องฝนตกนี่ เป็นตุ่มนึง
เอ้ย นี่บอก
เนี่ย
โอ้ย เนี่ย
ครับผม
งามค่ะ
ไปครับผม ปาดสิได้แกงเด้อพี่น้องเด้อ
อ้วนนะ จะขูดขี้ดินอยู่เฮียหน่อย
เนี่ยครับผม
มาเมีย
ไปพี่น้องเบิ่งครับผม
เลือกเอา
แม่นปืดพุ่นเด้อพี่น้องพุ่น
บ่อยาก
ขาวๆแม่นเบิดเลยพุ่น
โอ้ย
พุ่น แม่นเบิดเลยครับผม
คือคุยแห้งแท้
เอา
ไอ้ก็ ปาดเอาโลด
กะแก่แน่บ่แก่แน่เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยไอ้มึง
นี่ครับผม
ดกเอาโลดน้อยก็
แม่นดกเอาเลยครับผม
ดอกใดได้ก็เอาอันนี้เนาะ โอ้แต่ว่าสาวเปียวสิเลือกเอาเด้ออันใดตูมงามๆกะ
อ่อนเตเละอยู่พี่น้อง
อันใดเอาบ่ได้ก็เอาเป็นเสื้อปะ
บานมาจากมือบ้านมือบ้านมือก้อนนี่พอดีเนาะ
พอ มาพี่มาพี่ ไอ้กอบมาพี่เอาพี่
สาวเปียวได้อยู่
มันอ่อนเตเละอยู่นั่น
เอาไปจ้ะ
จับกะหักล่ะ
พี่น้องมึงครับผมโอ้
บางแนวโอ
ยเบิ่งเด้อพี่น้องพุ่น
้ยเฮานี่จา
ขึ้นไปเทิงพุ่นครับผม พุ่นแม่นเบิดเลยพี่น้องพุ่น ว่าไปพุ่นครับผม
บางแนวจะดอกนี่กะ
เอาได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
นี่จุ๊บนี่ มูนี่บ่น่าจะได้นี่พี่น้อง เพิ่นน่าจะแก่เบิดเลยครับ
ได้บ่
ล่างยากเด้อพี่น้องเอาปล่อยเป็นเชื้อไปน้ำ
แม่นค่ะ
เนาะ เอาแต่ดอกตูมเด้อครับผม
นี่ นี่ โอ้
ไปมาเอาพี่บัน ของเพิ่นมันเอาบ่ได้ดอกพี่น้อง
เอออ่อนอีกที
พี่ หมู่นี่น่าจะได้หลายครับผม
เป็นสีดอกใหญ่ๆดอก
แม่น
อันนี้จังหน่อย นี่พี่น้อง เอ้ยอันนี้อ่อนหน่อยก็ นี่ ได้อยู่ อันใดที่ดอกบ่หักก็คือเอาค่ะ
ดกคือดกกานี่พี่น้อง
โอ้ยนี่ โอ้
เอาบ่ได้หรอก
ย
เอาหมู่นั่นเลย
โอ้ยทำเป็นหมู่บ้านนี่เนาะ ไอ้กบเอ้ย
รูปปากรวยๆพุ่น
รูปปากรวยๆก่อนเตะเละเตะเละเอาดอกนั่นก้อนนั่นเอาจุ่มๆนั่น
ไป
นี่แม่ ได้อยู่ พุ่น
นี่ดี เออเอาได้อยู่ดิ
อันนี้อ่อนแล้วงอกเสียวจุ่มนี่
เอา
เสียงรถผู้ใดมาบ่ได้เนาะ คนกระเจ้ากะหาคือกันพี่น้อง กระเจ้ากะหาคือกันเด้อจ้า
จุ่ม
จับเอาพี่ก่อน เอากอบ เปิดออกเปิดออก แทนแทนแทน ได้ไหม
บ่ได้แล้วพี่มาเอาพี่เลย จุ่มนี่
นี่ก็อ่อนเมื่อไหร่ก็เอ้ย นี่อ่ะเอาจุ่มนี่สองจุ่มนี่ นี่อีกจุ่มหนึ่ง เอาเห็ดหูหนูน้ำอยู่บ่
พี่มาเอาพี่ ได้บ่
ได้อยู่
แต่น่าจะล้างยากมาก
ใช่ เพราะว่า เพิ่นเฒ่า
โอ้ยพี่น้องคัก ขนาด
ไอ้ก็ไอ้ก็เก็บจุ่ม
อันนี้นี่เอานี่เฮาเอาพี่เลย
ไหน
นี่ไง ใบไม้นี่เดี๋ยว โอ้แก่บ่ได้ครับเลย
โอ้
ไป
ให้พี่น้องเบิ่งดู
เมียนครับผมมึงเนี่ย
เฒ่านี่จากเฮ็ดจังได๋เอา
เด้อ
เอาปล่อยเป็นเสื้อซะ
นี่ครับผม
คือสิล้างยากซั่นเด้
เอายากยากครับผม
ก็อยากให้พี่น้องได้กินแซ่บๆนะ
พุ่นนะครับผมเป็นแถวเลยเด้อพี่น้องเด้อพุ่น
มาพี่น้องมาเบิ่งผลงานกันค่ะ
สำหรับผลงานวันนี้เด้อพี่น้องเด้อฝนตกค่ำครับผม
เห็ดงามๆอยู่ข้างล่าง
เมียนครับผมฝนตกค่ำเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้เห็ดบานเก็บเอาซื่อๆ
หมู่สุดท้ายเด้อครับไปบ่ทันครับผม
นี่ค่ะ
เต็มเลยครับผมเอาเห็ดปวกล้วนๆเด้อพี่น้องเด้อเอาจังไดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำแน่เด้อครับผม
เป็นกำลังใจให้เราสองคน
แม่นครับผม
เด้อค่ะ
จังไดคลิปนี้บ่าวกอบแล้วก็สาวเปลวกับศิลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงวันพรุ่งนี้คลิปหน้าเดี๋ยวไปเจอกันครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เบ้าม่วนไป
มื้อนี้มาเห็ดปวกกันเนาะ
เมียนครับผมมื้อรุ่นจังเห็ดละโงกเด้อพี่น้องเด้อไปครับผมกลับบ้านนำกันครับ